พหูปการธรรม หมายถึงธรรมอะไร มีกี่อย่าง คืออะไรบ้าง จงอธิบายให้แจ่มแจ้ง พร้อมทั้งยกเหตุผลประกอบด้วย คำตอบคือ พหูปการธรรม หมายถึงธรรมที่มีอุปการะมาก มีสองอย่างด้วยกันคือ หนึ่ง สติ ความระลึกได้ สอง สัมปชัญญะ ความรู้สึกตัว มีอรรถาธิบายดังต่อไปนี้ สติคือความระลึกได้นั้นได้แก่ความระลึกได้ก่อน ในเมื่อจะทำด้วยกาย จะพูดด้วยวาจา จะคิดด้วยใจ ระลึกได้ก่อนแล้ว จึงทำด้วยกาย จึงพูดด้วยวาจา จึงคิดด้วยใจ นี้เป็นลักษณะของสติ สติมีอันกำจัดธรรมที่เป็นข้าศึกคือ ปมาทะ ความเลินเล่อ ความเผลอ ความหลงลืม เป็นกิจ บุคคลที่ทำพลาด พูดพลาด คิดพลาด นี้เป็นโทษของการขาดสติ การทำ การพูด การคิด ซึ่งกิจการทุกชนิด ทั้งคดีโลกและคดีธรรม ย่อมไม่ผิด ไม่พลาด ไม่พลั้ง นี้เป็นผลของการมีสติ สติเมื่อจำแนกโดยประเภทก็มีสองอย่างคือ สติขั้นต่ำอย่างหนึ่ง สติขั้นสูงอย่างหนึ่ง สติขั้นต่ำเป็นไปในกิริยาสามัญที่ทำที่พูดที่คิดเป็นต้น สติขั้นสูงเป็นไปในสติปัฏฐานทั้งสี่คือ ความระลึกในกาย เวทนา จิต ธรรม หรือสติสัมโพชฌงค์เป็นต้น ส่วนสัมปชัญญะนั้นเป็นไปในกิจอันเดียวกันกับสติ แต่โดยอาการนั้นต่างกัน ความรู้ตัวในเวลาที่กำลังทำ กำลังพูด กำลังคิด นี้เป็นลักษณะของสัมปชัญญะ สัมปชัญญะมีอันกำจัดธรรมที่เป็นข้าศึกคือ อญาณะ ความไม่รู้ ความเขลา ในเวลาทำกิจทุกชนิด เป็นกิจ บุคคลผู้เดินไปสะดุดก้อนหิน ท่อนไม้ โดนโน่น โดนนี่ ยืนไม่ตรง พูดอะไร คิดอะไร นั่งไม่อยู่ มักผิดพลาด นี้เป็นโทษของการขาดสัมปชัญญะ กิจการของบุคคลผู้รู้สึกตัวอยู่เสมอ ในเวลาที่กำลังทำ กำลังพูด กำลังคิด ย่อมเป็นไปโดยเรียบร้อยดี ไม่ผิดพลาด นี้เป็นผลของการมีสัมปชัญญะ สัมปชัญญะเมื่อว่าโดยประเภทแล้ว มีสี่อย่างคือ